สบายดีพี่น้อง เอาน้ำมันหน่อย
อ่า สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกกูเบิดทุกคนมาพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าวกับ อันนี้เมี่ยนบัก มักเล่นพี่น้อง อันนี้มียัง
แจ่วมะเขือ
อันนี้มียัง ขั่วหมูพี่น้องเลยใส่ ผักกาดขาวอันนี้เจียมเล่นพี่น้องเลย ว่าผิดว่าถือขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าวยามเช้าบ่ได้เช้าเลยพี่น้องสวยเลยพี่น้องมา แต่ครูเป็นหิวไงไปก็ทาน แต่ครูเป็นหิวแห้งพี่น้อง สี เหมือนเหมือนอยากแจ้งแจ้งเนี่ยพี่น้องก็มันเนียบส่อง ใส่แนวตา เขาเขาก็ เต็มติดพี่น้อง ผมมีตีนพี่น้องก็ติดเขาผมมีตีน ตีนหมุนมาเลย <laughs> มาพี่น้องมา วันนี้ใช้กางเกงขาสั้นพี่น้อง เมนูเขาก็มีสองอย่าง แจ่วมักเล่น หัวหมู หมูป่าหมูเดิมหรือเปล่า อืมแบบเนาะ หัวหมูแซ่บเนาะ อืม อืมน้องกระดูกอ่อน
ว่าแล้วมันต้องเบาคำนี้ อืมแซ่บเนาะ
อ่า ก็แซ่บนะ มันบ่แซ่บเจ้าจะให้กินนะ <laughs> ว่าแซ่บก็แซ่บแต่ว่า ว่าบ่แซ่บก็บ่แซ่บ แม่นบอกพี่น้อง บ่ใช่ตัว เนี่ยเห็นกินก็แซ่บ อืม แซ่บเล่นก็แซ่บ
มันมันก็อุ้ย
ต้องเล่นบ่ได้ บ่ได้ต้มเด้อพี่น้องเอาไปย่างไฟให้มันจังหอม กับบักพริก ย่างเอา
ว่าเขาตัดไพ่เหรอ
ฮะ
เขาอยากตัดไพ่
ตัดไฟก่อน
อ๋อใช่
อันนี้เนี่ย บ้านโน้นตัว
หืม
อืมไปไปไป
ก็จับเมื่อละห้าคน ตัดอยู่พี่แล้ววะ จกกินแต่ตับไตเขาเลย
อืม อืม หน้าเขาเสียโพมเนี่ยบ่ถือ
มันอยากดำคำลง
อืม เนาะแม่นบ่
อืม อืม
แม่นบ่แล้วดำบ่
อืม อืม
มันคือตัวนั้น ตัวเก่า
แต่เก่าผู้ดังมันจะสว่างเนาะ
อืม
มันมันอยากดำคำลง
มันอยากใส่อะไรบ่นี่สิใส่สบู่ซะก่อน ซื้อตัวใหญ่ตัวใหม่ ตัวใหญ่ๆมา ร้อยกว่าบาทแล้วอันนี้มันยังได้เลย
มันมีอยู่ไหมจ๊ะ
นี่นะ
ก็บ้าให้มันอ่ะ
ว้าว
มันไปเปลี่ยนเอาตอนนั้น
เออมันใส่บ่ถือดำ เราบ่เป็นทองเห็นแพงอยู่ครับ
จะพอหนามันจากดำคำลง ปกติหนาจะมันสิใช้จริงกว่านี้
ได้ครับ
ใส่บ่ถึกแล้วฮู้รถมือละสองมือฮู้รถ
เรื่องใส่เย็นในหนาพี่น้อง ให้ผมยังหนาบ่ถือพี่น้องเลย
อันนั้นมันไปเรียนมายัง
อืมซื่อ
คนละรุ่น จะสีดแหละจ้ะ
ๆแรงปั๊บจะก่อน นอนจะนอนบนนอนบ่ เราขึ้นที่นอนอยู่แบบ อืม
ก็ว่าอยากเขาแห้งบ่
โอ้ เบิ่งลูกปลา
ก็ว่า
เตาใหญ่นะหน้าปลาใหม่อ่ะ แม่ก็เอาออก
นั่งอยู่
ปลายังไม่ได้อ่านเบิด โอ้ แล้วขึ้นใหม่ ไอ้เจ้าพูดเบิ่งปลาแล้ว ย่างปลาไว้นั่นปลาใหม่ ตีนบนนี้พี่น้องติดเข่า หมุนไปเลยเนี่ย อิ่มพี่น้องมันเนี่ย เอาล่ะพี่น้องที่กดโตจบคลิปไว้ตอนนี้พบกันคลิปหน้า มากะกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องกดติดตามเนี่ย เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปแล้วพี่น้องสบายแล้วสวัสดีพี่น้อง